พาคุณผู้ชมไปร่วมเปิดเมืองเปิดการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวกันต่อเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมคะที่พัทยา
ครับ
week นี้ถือว่าเป็น week ที่ 2 แล้วสำหรับการจัดงาน Music Festival นะคะโดยได้มีการปิดถนนหาดจอมเทียนค่ะบอกคุณผู้ชมเลยว่า week นี้นะคะมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าร่วมกันอย่างคึกคักทีเดียว บรรยากาศการจัดงานพัทยา Music Festival 2021 ในสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ 2 นะคะที่จัดขึ้นบนชายหาดจอมเทียนเมืองพัทยาชลบุรีพบว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะเดินทางเข้ามาชมคอนเสิร์ตกันจำนวนมากทีเดียวทำให้บริเวณชายหาดจอมเทียนนั้นดูคึกคักเป็นพิเศษค่ะโดยนักท่องเที่ยวนะคะก็มานั่งรอกันตั้งแต่ช่วงเย็นๆเลยเพื่อที่จะรอดูคอนเสิร์ตศิลปินที่ตนเองชื่นชอบเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีใครบ้างเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะคะมีอะตอมชนะกัน
ครับ โอ้ ครับ
เดอะทอยหนุ่มกะลาแล้วก็ปิดท้ายด้วย คนนี้คือใคร
ไททศมิตรนะฮะ
นะคะเขาร้องเพลงอะไรนะคะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะคึกคักนะคะเมืองพัทยาก็ได้กำหนดผู้เข้าชมค่ะมีการปิดถนนเลียบชายหาดจอมเทียนแล้วก็แบ่งออกเป็นโซนๆกั้นเอาไว้นะคะนักท่องเที่ยวเข้ามาจับจองเต็มกันทุกโซนโดยนักท่องเที่ยวที่จะเข้าชมคอนเสิร์ตได้นั้นค่ะก็ต้องผ่านมาตรการนะคะคือจะต้องฉีดวัคซีนครบ
ครับ
2 เข็ม
ครับ
หรือว่าจะต้องมีผลตรวจ ATK จากโรงพยาบาลมาแสดงให้เจ้าหน้าที่ดูก่อนที่จะเข้างานเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 นอกจากนั้นก็ต้องเดินเข้าไปยังจุดตรวจคัดกรองเจ้าหน้าที่นะคะก็จะตรวจวัดอุณหภูมิก่อนที่จะเข้างานด้วยนี่เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับงานจัดงานคอนเสิร์ตนะคะทีนี้เวลามีงานคอนเสิร์ตแบบนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นในช่วงเวลาปกติแต่ว่าเรื่องของความปลอดภัยก็ต้องมาเต็ม
ครับ อืม ใช่ครับควบคู่กันไปด้วย
ใช่ค่ะซึ่งทางด้านพันตำรวจเอกเมธาวิทย์ประดิษฐ์ผลค่ะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีรักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาท่านนำกำลังตำรวจของสภ.เมืองพัทยานะคะไปตั้งด่านตรวจสกัดเพื่อป้องปรามรวมไปถึงลักลอบขนสิ่งผิดกฎหมายป้องกันเหตุในเทศกาลพัทยา Music Festival 2021 ที่บริเวณริมถนนเลียบชายหาดท่าเรือแหลมบาลีไฮพัทยาใต้จริงๆแล้วเนี่ยเขามีหลายเวทีนะคะเพื่อที่จะเป็นการสร้างสีสันบรรยากาศของการจัดงานงานนี้ค่ะสามารถจับกลุ่มผู้กระทำผิดนะคะมีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย
ครับ
12 คนพกอาวุธปืน 2 คนอาวุธปืน 2 กระบอกพร้อมกับเครื่องกระสุน 26 นัด ซึ่งจากการตรวจค้นรถที่สัญจรผ่านไปมาบนถนนเส้นนี้นะคะและมีการตรวจวัดแอลกอฮอล์ก็พบรถยนต์กระบะอีซูซุดีแม็กสีดำหมายเลขทะเบียนบใบไม้ต่อเต่า 3958 นครนายกมีผู้ชาย2คนอยู่ในรถนะคะก็สวมเสื้อกั๊กทั้ง2คนเนี่ยพกอาวุธปืนขนาด 9 มม.คนละกระบอกกระสุนเต็มแมกกาซีนค่ะแล้วก็ยังมีแมกกาซีนสำรองลูกกระสุนบรรจุอยู่เต็มแมกกาซีนด้วยจากการสอบถามชายทั้งสองคนก็รับสารภาพนะคะว่าเป็นปืนของตนเองเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายที่พกติดตัวเอาไว้ก็เพราะว่าทำงานเป็นผู้ติดตามนายกอบจ.ปราจีนบุรีชื่อดังคนหนึ่งซึ่งก็ไม่มีใบอนุญาตพกพาแต่อย่างใดนะคะเบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็ควบคุมตัวผู้ที่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายเกินที่กฎหมายกำหนดแต่ยังขับขี่ยานพาหนะผู้กระทำผิดพกอาวุธปืนเครื่องกระสุนส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งนี่ก็เป็นปฏิบัติการของทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นใครถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่เขาขอตรวจพบแล้วแล้วก็พบว่าอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการกระทำความผิดก็ต้องเชิญตัวไปทำการสอบสวนต่อนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ ใช่ นะครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆเมื่อกี้น้องอันดอบบอกว่ายังไงนะในส่วนของการจัดงาน Music Festival
ครับ
เหมือนกับว่าจะไปนั่ง
เหมือนนั่ง ธรรมดาทุกครั้งเราจะเห็นทุกคนจะต้องโอ้โหลุกขึ้นออกมาเต้นสนุ่กสนานนะเวลาศิลปินออกมาทำการแสดงบนเวทีเนี่ยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับทุกคนก็นั่งเอ๊ะผม
แต่ ใช ค่ะ ดูนั่งเรียบร้อยนะ
ดูนั่งเรียบร้อยแล้วยังนึกถึงนะถ้าศิลปินออกมาเนี่ยจะทำท่าไหนนะ
<laughs> คือถ้าสมมุติเป็นพี่พี่ก็คงจะโยกตัวตามเฉยๆใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้ลุกขึ้นไม่ได้ไง
อ่าฮะ ไม่ได้
ลุกอาจจะลุกขึ้นได้แหละแต่ต้องไม่ไปตรงไหนนะแต่ว่าก็ต้องเกรงใจคนข้างหลังด้วยที่เขามองไม่เห็น
ห้ามไปอยู่ ใช่นะครับ
เนี่ยเป็นการจัดงานแบบ
New Normal รูปแบบใหม่วิถีใหม่นะครับไปดูท่านผู้ว่าจังหวัดจันทบุรีครับไปตรวจสอบอาคารเสริมประสิทธิภาพงานตรวจบุคคลและพาหนะจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดนะครับเพื่อที่จะจัดทำข้อเสนอโครงการตามแนวทางการขับเคลื่อนจังหวัดที่มีผลสัมฤทธิ์สูง1ใน3จังหวัดนำร่อง
New Normal <laughs> ค่ะ
ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับคุณสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดลงพื้นที่ไปศึกษาพิจารณาปรับปรุงกระบวนการจัดทำงบประมาณของจังหวัดด้วยการตรวจดูอาคารเสริมประสิทธิภาพงานตรวจบุคคลและพาหนะจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดที่มีอยู่เดิมนะครับว่าต้องปรับปรุงอย่างไรเพื่อนำไปจัดทำข้อเสนอโครงการตามแบบแนวทางการขับเคลื่อนจังหวัดที่มีผลสัมฤทธิ์สูงโดยจังหวัดจันทบุรีเป็น1ใน3จังหวัดนำร่องครับที่สำนักงานกพร.และกระทรวงมหาดไทยกำหนดให้เป็นจังหวัดเป้าหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารราชการในจังหวัดให้มีการทำงานที่มีผลสัมฤทธิ์สูงโดยจัดทำข้อเสนอการพัฒนาของจังหวัด จันทบุรีครับก็มีการคัดเลือกสถานที่เพื่อที่จะนำเสนอและมุ่งเน้นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าชายแดนเนื่องจากเขาเลยเห็นนะครับว่าจังหวัดจันทบุรีเนี่ยมีศักยภาพด้านการค้าชายแดนมีจุดผ่านแดนถาวรเนี่ยถึง2แห่งนะครับก็คือ
ค่ะ
บ้านผักกาดกับบ้านแหลมนะครับซึ่งจะใช้อาคารบูรณาการร่วมกันระหว่างศุลกากรและตรวจคนเข้าเมืองที่ใช้ตรวจสอบและรับเอกสารการเดินทางเข้าออกของชาวไทยและชาวกัมพูชา
อืม
อาคารหลังนี้เนี่ยนะครับตั้งอยู่ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดเพื่อให้บริการประชาชนทั้งฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชาเมื่อมีการเดินทางเข้าออกหรือขนส่งสินค้าระหว่างประเทศโดยคณะทำงานครับก็มีความเห็นกันว่าหากปรับปรุงอาคารให้ดีขึ้นเนี่ยจะสามารถรองรับระบบการขนส่งสินค้าการเดินทางเข้าออกของประชาชนเป็นการยกระดับช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ดีขึ้นหลังจากเปิดประเทศด้วยนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นการร่วมกันวางแผนนะคะแล้วก็บูรณาการร่วมกันนะคะทางนี้ทางนั้นก็เพื่อที่จะเป็นการต่อยอดเรื่องของชายแดนนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้พูดถึงเรื่องของท่าเรือกันบ้างก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฝากฝั่งนะคะเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงอันดามันโกกีนไปแล้วถือว่าเป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่จะเสนอเข้าครม.
ครับ ครับ ครับ
และในส่วนของท่าเรือปากเมงค่ะที่ตำบลไม้ฟาดอำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะคะตอนนี้ค่ะได้รับการปรับปรุงแล้วเสร็จนะคะพร้อมที่จะเปิดอย่างเป็นทางการโดยในวันที่
ครับ
16 พฤศจิกายนนี้ค่ะทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็จะเดินทางลงพื้นที่ไปเปิดด้วยตัวท่านเองนะคะคาดว่าท่าเรือปากเมงนี้นะคะจะกลายมาเป็นท่าเรือหลักที่มีความปลอดภัยและส่งผลดีต่อด้านเศรษฐกิจในพื้นที่ติดตามได้จากรายงาน
สะพานนี้เล็กเล็กจนขนาดว่ารถพ่วงในสวนกันไม่ได้อะค่ะ แล้วก็ เป็นสะพานที่ว่าไม่แข็งแรงค่ะ
แบบว่า แคบเวลาคนเยอะๆเดิน สองคนวันนี้เหมือนจะชนกัน
เสียงชาวบ้านในพื้นที่ตำบลไม้ฝาดอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง บอกเล่าลักษณะท่าเรือปากเมงในอดีต ที่แม้จะเป็นท่าเรือหลักรองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก แต่ด้วยเปิดใช้งานมานานร่วม 30 ปี จึงทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ปี 2562 ก่อนเกิดสถานการณ์โควิด -19 ท่าเรือแห่งนี้มีนักท่องเที่ยวเข้าออกกว่าปีละ 66,000 คน มีจำนวนเรือเข้าออกกว่า 2,000 เที่ยว ส่วนช่วงเทศกาลจะมีนักท่องเที่ยวใช้บริการกว่าวันละ 2,000 คน เพื่อผลักดันจังหวัดตรังให้เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวทางทะเล รัฐบาลจึงอนุมัติงบประมาณกว่า 144 ล้านบาท ให้กรมเจ้าท่าเร่งปรับปรุงท่าเรือปากเมงให้ได้มาตรฐาน โดยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2562 จนปัจจุบันแล้วเสร็จพร้อมเปิดใช้
ท่าเทียบเรือเราในโครงสร้างจริงๆโครงสร้างหลักก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นพร้อมให้รองรับนักท่องเที่ยวท่าเรือปากเมงเนี่ยเป็นท่าเทียบเรือที่เป็นเส้นทางที่ นักท่องเที่ยวทางทะเลของทะเลตรังนะเป็นท่าเรือหลักที่ลงท่องเที่ยวในทะเลตรังเลยค่ะอย่างหนึ่งที่เห็นทัศนียภาพอะไรก็ดีขึ้นสองความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว สามารถที่จะเราปรับตัวขึ้นลงที่หน้าท่าแล้วก็ตัวโป๊ะที่สามารถรองรับน้ำขึ้นน้ำลงได้คือทุกคนก็ดีใจเนื่องจาก ผู้ประกอบการที่นี่รอคอยท่าเรือใหม่มานานมากค่ะ
วันนี้ท่าเรือปากเมงได้ขยายศักยภาพพร้อมรับนักท่องเที่ยวโดยขยายความกว้างหน้าท่าให้สามารถจอดเรือโดยสารขนาดกลางได้ครั้งละ2ลำเพิ่มโป๊ะลอยน้ำที่สามารถปรับระดับตามน้ำขึ้นน้ำลงจอดเรือขนาดเล็กทั้งสปีดโบ๊ทและเรือเพลาใบจักยาวได้ครั้งละ4ลำขยายสะพานท่าเทียบเรือคอสลอกว้าง5เมตรยื่นลงไปในทะเลยาว145เมตรเพิ่มหลักผูกเรือและยางกันกระแทกที่ได้มาตรฐานรวมถึงปรับปรุงบันไดขึ้นลงหน้าท่าให้มีความแข็งแรงมั่นคงตามมาตรฐานความปลอดภัยในการดูแลนักท่องเที่ยว ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังมั่นใจท่าเรือปากเมงจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่กระตุ้นเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตคนในพื้นที่
การที่ทางรัฐบาลให้งบประมาณในการปรับปรุงท่าเทียบเรือหาดปากเมงเนี่ยก็ต้องขอขอบพระคุณทางรัฐบาลนะครับแทนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตรังนะครับซึ่งท่าเทียบเรือนี้เนี่ยก็จะเป็นท่าเทียบเรือที่สามารถให้นักท่องเที่ยวนะครับมาลงเรือแล้วก็ท่องเที่ยวไปยังเกาะต่างๆของจังหวัดตรังซึ่งเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากรวมถึงสามารถเชื่อมโยงไปยังที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่หรือเชื่อมโยงไปเที่ยวต่อที่เกาะลีเป๊ะจังหวัดสตูลได้พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณที่ปากเมงนะครับตำบลไม้ฝาดหรือว่าตำบลใกล้เคียงเนี่ยก็จะมีอาชีพมีรายได้เพราะว่าตรงจุดท่าเทียบเรือหาดปากเมงเนี่ยเราก็จะมีผู้ประกอบการในเรื่องของการขายอาหารอยู่แล้ว มีพี่น้องประชาชนที่ประกอบอาชีพเรื่องของขับเรือ นะครับก็ตอนนี้เรามีเรืออยู่ประมาณ400กว่าลำ นะครับแล้วก็อาชีพอื่นๆที่เป็นมัคคุเทศก์นะครับเรื่องของการขายของที่ระลึกเรื่องของไกด์นะครับอันนี้ก็จะเป็นวงจรที่พี่น้องประชาชนยังไม่นับรวมถึงที่พักนะครับเรื่องของโรงแรมนะครับรีสอร์ทที่มีอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเราคาดการณ์ว่าถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ย ถ้าในภาวะปกติที่ไม่มีโควิดเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเข้าที่จังหวัดตรังประมาณ1.6 ล้าน 1.7 ล้านนะครับประมาณนั้นแล้วก็คาดหวังต่อไปว่าถ้ารัฐบาลเปิดประเทศเนี่ยก็จะมีชาวต่างชาติเข้ามาที่เราแต่มาตรการเราก็ยังคงเข้มนะครับ
จากการพัฒนาความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 จึงเป็นยุทธศาสตร์สำคัญที่จะผลักดันจังหวัดตรังให้เป็นประตูสู่อันดามันที่พร้อมเปิดการท่องเที่ยววิถีใหม่ขานรับนโยบายเปิดประเทศ
แต่ตอนนี้ก็ได้สะพานใหม่ก็โอเคค่ะสะพานใหม่สวยมากค่ะเป็นแลนด์มาร์คที่ดีของจังหวัดตรังนะคะเป็นหน้าตาของจังหวัดตรังอย่างหนึ่งค่ะคือท่าเรือที่นี่ค่ะ
ดีใจกันไปแหละชาวบ้านเพราะว่าเมื่อก่อนมันดูไม่ได้สะพานตอนนี้มันสุดยอด
บดินทร์ พรหมสุขถ่ายภาพกรวิจันทร์ภูลทีมข่าว NBT South รายงาน
ไม่เพียงแต่ว่าเป็นในส่วนของการท่องเที่ยวแบบ
ท่าน
New Normal นะคะยังคงเห็น
ครับ ใช่ฮะ
New เรื่องของการท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆด้วย
ใช่
นะคะ
น่าไปเที่ยวนะครับได้ไปคลุกคลีกับชาวบ้านได้ไปเห็นอัตลักษณ์พื้นถิ่นนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทางด้านของกสทช.ครับก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมชมและติดตามความก้าวหน้าในโครงการเพิ่มศักยภาพการให้บริการสุขภาพรองรับการระบาดของโควิด -19 ด้วยหอผู้ป่วยรวมชนิดแรงดับลบซึ่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาชลบุรีครับ ที่อาคารเกษตรสนิทวงศ์โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาสภากาชาดไทยนายแพทย์สมยศโลจินดาพงศ์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาสภากาชาดไทยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาครับได้ให้การต้อนรับพลเอกสุกิจคมสุนทรประธานกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเพื่อที่จะติดตามความก้าวหน้าโครงการเพิ่มศักยภาพการให้บริการสุขภาพรองรับการระบาดของโควิด -19 พร้อมติดตามโครงการจัดหาวัสดุครุภัณฑ์ทางการแพทย์ห้องแยกโรคชนิดความดันลบและระบบโทรเวชกรรมนะครับซึ่งก็เตรียมความพร้อมรับการระบาดส่งเสริมสนับสนุนการวิจัยและพัฒนากิจการโทรคมนาคมเทคโนโลยีสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับงานสาธารณสุขมุ่งเน้นให้เกิดการเว้นระยะห่างทางกายภาพพร้อมทั้งจัดเตรียมระบบเทคโนโลยีสารสนเทศโดยใช้ระบบโทรเวชกรรมในกระบวนการคัดกรองผู้ป่วยเพื่อให้โรงพยาบาลมีห้องแยกโรคชนิดความดันลบป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อทางอากาศนะครับเพียงพอสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงอีกทั้งการผลักดันและพัฒนาเทคโนโลยีรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินสถานการณ์เร่งด่วนผ่านการสนับสนุนโครงการจัดหาวัสดุครุภัณฑ์ทางการแพทย์ห้องแยกโรคชนิดความดันลบและระบบโทรเวชกรรมรองรับผู้ป่วยเตรียมพร้อมกับการระบาดนะครับโดยกสทช.ร่วมกับโรงพยาบาลตั้งแต่ปี 2563 ด้วยการรับทุนสนับสนุนโครงการจำนวน 16,556,000 บาทใน 3 ส่วนนะครับก็เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด -19
โควิด -19 นะคะส่งผลกระทบในหลาย ๆ ด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวพ่อค้าแม่ค้า
ครับ โอ้โหใช่
และสิ่งสำคัญเลยไปกระทบกับน้อง ๆ ด้วยโรงเรียนหลายโรงเรียนยังไม่ได้เปิดเรียนนะคะน้อง
ศึกษา ครับ
ๆ หลายคนก็บอกว่าอยากจะไปเจอเพื่อน ๆ แล้วนะคะ
อยากกลับไปเรียนในห้องแล้วนะครับ
ใช่แต่ว่าก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมกันก่อนนะคะ
ครับ
คณะทำงานกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชาพิจารณางบประมาณสนับสนุนชุดตรวจ ATK ให้กับสถานศึกษา ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองศรีราชา นายเทียมพัฒนพงศ์สิริกุล รองปลัดเทศบาลนะคะได้ประชุมคณะทำงานกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชา พิจารณาสนับสนุนชุดตรวจ ATK ให้กับสถานศึกษา รองรับกรณีการเปิดภาคเรียนที่ 2 ที่ประชุมค่ะได้อนุมัติให้การสนับสนุนงบประมาณสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองศรีราชาก่อนนะคะในส่วนของโรงเรียนศรีราชากรณีที่เปิดเรียนวันแรกแล้วก็มีการค้นหาคัดกรองเชิงรุกด้วยชุดตรวจ ATK 100% ให้ขอรับการสนับสนุนชุดตรวจจากอำเภอศรีราชา ส่วนชุดตรวจที่จะต้องใช้ในแต่ละสัปดาห์นั้นค่ะให้ทำโครงการขอเสนอ ขอเข้ามาสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชาในคราวหน้า หลังจากที่มีงบประมาณโอนเพิ่มเติมเข้ามา และจะดำเนินการโครงการคัดกรองเชิงรุกด้วย ATK ในนักเรียนและครู บุคลากรทางการศึกษา ซึ่งก็มอบให้คุณครูนะคะเป็นผู้ตรวจ โดยมีผู้ชำนาญการเข้ามาอบรมให้กับคุณครูทุกท่านค่ะ
การเปิดเรียนเนี่ยในภาคเรียนที่ 2 นี้เนี่ยนะครับบางโรงเรียนก็เริ่มเปิดแล้วนะครับผมแต่ว่าอาจจะแบ่งในเรื่องของการมาเรียนนะครับ
ค่ะ อืม
เป็นกลุ่มคู่กลุ่มคี่เป็นกลุ่ม
ค่ะ
A กลุ่ม B ก็แล้วแต่โรงเรียนไปนะครับแต่ถ้าพูดถึงการเปิดออนไซต์ของจังหวัดนะครับที่สงขลาเนี่ยนะครับต้องบอกว่ายอดผู้ติดเชื้อของโควิด
จ้ะ
-19 ที่จังหวัดสงขลาค่อนข้างมีจำนวนยังสูงอยู่นะครับซึ่งก็ยังทำให้โรงเรียนต่างๆนะครับต้องเปิดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์ไปก่อนนะครับซึ่งการเรียนการสอนครับคุณครูก็ปรับลดในส่วนของภาระผลงานต่างๆที่จะให้นักเรียนทำเน้นในเรื่องของผลการเรียนมากกว่า
ค่ะ
บรรยากาศการสอนออนไลน์ของโรงเรียนศรีสว่างวงศ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเปิดสอนตั้งแต่เตรียมอนุบาลถึงป.6 ยังเป็นไปอย่างสนุกสนานแต่ละวันครูผู้สอนต้องนำเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้มาออกแบบกิจกรรมเพื่อดึงดูดความสนใจของนักเรียนเนื่องจากช่วงเริ่มต้นภาคเรียนที่ 2/2564 โรงเรียนในจังหวัดสงขลายังต้องเปิดเรียนแบบออนไลน์ครูผู้สอนบอกว่าหากดูจากการเข้าเรียนเทอมนี้เด็กๆค่อนข้างปรับตัวได้ดีเข้าเรียนครบตรงเวลาและมีปฏิสัมพันธ์มากขึ้นเมื่อครูตั้งคำถาม
เราก็จะเห็นได้ชัดเลยคือเทอม2นี้เด็กเขามี พัฒนาการทางด้านการอ่านและก็การเขียนนะคะชัดเจนยิ่งขึ้นก็คือคุณครูแค่คอยสังเกตแล้วก็คอยกระตุ้นคอยป้อนคำถามถ้าเราเปิดเรียน onsite ใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะพบปะพูดคุยกับเด็กคือตัวต่อตัวได้เลย
ด้านผู้บริหารโรงเรียนมั่นใจ หากได้รับอนุญาตจากสบคจังหวัด โดยได้เตรียมมาตรการด้านสาธารณสุข และแผนเผชิญเหตุไว้รองรับ กรณีพบการติดเชื้อโควิด -19
สำหรับแผนนะครับก็คือเราจะไล่จากนักเรียนชั้นโตก็คือป.6 ก่อนกระบวนการด้านหน้าก็จะมีการคัดกรองนะครับนักเรียนแต่ละคนก็จะแยกบันไดกันขึ้นตามระดับชั้นของตนเองห้องเรียนต่างๆนะครับก็จะหลังจากเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะไม่ออกมาการทานอาหารนะครับเหมือนที่นำเรียนแล้วก็จะไม่ต้องลงมาข้างล่างนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะครับทุกวันที่จะกลับบ้านนะครับก็จะมีการเหลื่อมเวลากันเพื่อไม่ลดความแออัดผู้ปกครองเนี่ยทุกคนเนี่ยเราสำรวจแล้วว่ามีการฉีดวัคซีนนะครับครบ2เข็มบุคลากรของเราเนี่ยฉีดครบ 100% เรียบร้อยแล้ว
ส่วนที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ มีนักเรียนกว่า 4,056 คน เทอมนี้ก็ยังต้องเปิดเรียนออนไลน์ 100% โดยทางโรงเรียนได้ปรับโครงสร้างรายวิชา ลดคาบเรียนเหลือคาบละ 40 นาที เน้นครูผู้สอน จัดการเรียนการสอนแบบ Complete Teaching ไม่มอบหมายงานให้นักเรียนมากนัก เพิ่มเวลาพักให้นักเรียนรู้สึกผ่อนคลาย รวมถึงปรับเกณฑ์การวัดและประเมินผลให้มีความยืดหยุ่นตามที่นักเรียนได้สะท้อนมาในภาคเรียนที่ 1
วิชาภาษาไทยเองเราก็จะมีการเรียนรู้ที่ใช้แอปพลิเคชันต่างๆเข้ามาช่วยสอนด้วยนะคะเพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนอย่างเต็มที่นะคะนักเรียนก็มีผลตอบรับที่ดีแล้วก็สนุกสนานไปกับการเรียนด้วย
ภาคเรียนนี้ก็คือจะมีการอัดวิดีโอนะครับให้กับนักเรียนเอาไว้เผื่อว่านักเรียนบางคนที่ไม่สะดวกในช่วงของเวลาเราสอนสด อาจจะมีปัญหาในเรื่องอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีการอัดลิงก์ส่งไปให้นักเรียนได้ดูย้อนหลังพวกนี้นะครับ
ส่วนความพร้อมในการเปิดเรียนออนไซต์ผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยคาดว่าจะเปิดได้ราวกลางเดือนธันวาคม แต่ก็ต้องรอดูสถานการณ์ของจังหวัดสงขลาก่อน
คณะกรรมการระดับอำเภอนั้นมาตรวจการประเมินของ Thailand Stop COVID Plus นะครับก่อนตรงนี้ก็ตาม 44 ข้อตามมาตรการของสาธารณสุขเราก็ต้องประเมินผ่านก่อน ถ้าเปิดออนไซต์ได้ก็น่าจะทยอยเปิดไปก่อน การฉีดวัคซีนก็ลูกนักเรียนก็ 95-96% นะครับที่ มีการฉีดเข็ม 1 ไปแล้ว แล้วก็คุณครูก็ประมาณ 99% นะครับ ครูก็ฉีดเข็ม 1 เข็ม 2 ไปแล้วนะครับ บางคนก็อาจจะรอ booster นะครับ ตรงนี้จากการประเมินการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 1 นักเรียน 95-96% ที่นักเรียนมีความพร้อม และก็เข้าเรียนอย่างสม่ำเสมอ และก็การประเมินผล ก็รู้สึกว่านักเรียนตอบรับตั้งใจเรียน และก็โรงเรียนครูก็ได้มีความพร้อมในการเตรียมการสอนที่เต็มรูปแบบนะครับ
อย่างไรก็ตามอีกมุมหนึ่งหากมองดีๆโควิด -19 ก็เป็นตัวแปรสำคัญที่เข้ามาเร่งรัดพัฒนาระบบการศึกษาทั้งรูปแบบการจัดการเรียนการสอนบุคลากรรวมถึงนักเรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ก้าวทันเทคโนโลยีพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมซึ่งโรงเรียนในจังหวัดสงขลาเองมั่นใจพร้อมจัดการศึกษาในทุกมิติทั้งออนไลน์และออนไซต์อย่างมีประสิทธิภาพ กรวิทย์ จันทร์พูลทีมข่าว NBT South รายงาน
ปีแล้วนะคะของยวเพราะฉะนั้นท่องไปในครูเบสุวรรณ